ครูอ๊อฟสอนคณิตง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ
ทีนี้เข้าสู่เนื้อหาที่สำคัญแล้ววันนี้ อะไรเมื่อกี้ไม่สำคัญเลยครูสำคัญ แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้นะตัวเชื่อมประพจน์เนี่ยบทนี้จะบอกเลยนะ ไปต่อไม่ได้ เหมือนเราจะทอดไข่อะแล้วเราไม่มีกระทะน่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ใช่ไหม มันต้องมีทั้งกระทะต้องมีทั้งตะหลิวต้องมีทั้งน้ำมันใช่ปะ มันถึงจะครบ แล้วมันต้องมีทั้งไข่ด้วยนะ ถูกป่ะมันต้องผสม มันต้องลงตัวทุกอย่างต้องครบอะซึ่งตัวเชื่อมประพจน์นี้เป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องนี้มากเลยนักเรียน นะเรามาดูตัวเชื่อมแรกในวันนี้นะ ตัวเชื่อมประพจน์ นะครับตัวแรกคือเชื่อมด้วยและ นะเชื่อมด้วยและ นะครับสัญลักษณ์ เป็นแบบนี้นะ แหลมๆชี้ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราเรียกสัญลักษณ์ว่าและนะครับเป็นสัญลักษณ์ของและ นะ เขาบอกว่าถ้า P Q เป็นประพจน์ ประพจน์ใหม่ที่เกิดจากการเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและก็คือ เนี่ยครับ P และ Q ใช่ไหมซึ่งพวก P Q R S เมื่อกี้ครูบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์แทนประพจน์ใช่ไหม ให้ประพจน์มาหนึ่งประพจน์แล้วก็เอา P Q R พวกนี้เขียนแทนว่างั้นเถอะอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเชื่อมประพจน์ ด้วยตัวเชื่อมและ แล้วเขาบอกว่าถ้า P Q เป็นประพจน์เนี่ยเราจะได้ประพจน์ใหม่ ที่เกิดจาก การเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและก็คืออะไร P และ Q นี่ไง P และ Q เวลาเราอ่านนะ P และ Q นะ P และ Q นะครับ P และ Q ตัวเชื่อมและ นะครับตัวเชื่อมและ นะ ต่อไปนักเรียนบันทึก ให้ทันนะถ้าเร็วเกินไปบอกได้นะครูครับคุณครูจะรีบไปไหนครับจะรีบไปตาม บัวที่บ้านเลยครับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกได้นะถ้าเร็วไปหรือว่าถ้าช้าไป นะแต่ถ้าหล่อไปนี่ช่วยไม่ได้นะครับเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ติดตัวมานะครับ เนาะมันก็ปฏิเสธยากนิดนึง ตรงนี้ อ่ะเรามาดูกันต่อนะพูดไปก็ชมตัวเองไปเนาะ ถ้าเราไม่ชมตัวเองแล้วใครจะชมเราต้องเรียน นะหัดชมตัวเองบ้างนะไม่ใช่ว่าส่องกระจกแต่ละวันเห็นหน้าแล้วโอ้ย ผมทรงอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยทำไมหน้าตาอะไรเป็นแบบนี้อะไร นะครับทีนี้เรามาดูตารางนี้ ครูออฟแนะนำเลยนะว่าคลิปนี้น้องๆนักเรียนจะต้องดูอย่างน้อย2รอบ นี่คือไฮไลท์เลยนะ นี่คือไฮไลท์เลยนะต้องดูให้จบนะครับ แล้วต้องดูหลายๆรอบ2รอบเป็นอย่างน้อย นะเอาเรามาดูการเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ เรามาดูด้วยตัวเชื่อมและกันก่อน นะครับประพจน์ P แล้วก็ประพจน์ Q นะครับมาดูที่ประพจน์ P ก่อน จะเห็นว่าช่องที่1เนี่ย นะครับค่าความจริงเนี่ยนะครับ ประกอบด้วยจริงจริง แล้วก็เท็จเท็จ นะช่องที่1นะ ช่องที่1เนี่ยจริง2กรณีติดกัน เท็จ2กรณีติดกัน ช่องที่2ช่อง Q จะเห็นว่ามันเป็นยังไงมันซอยย่อยใช่ไหมเป็นครึ่งต่อครึ่งอ่ะ จากช่องแรกเป็นจริงจริงเท็จเท็จช่องที่2กลายเป็น จริงเท็จ จริงเท็จ โอเคไหมช่องแรกเป็นจริงจริงเท็จเท็จนะช่องที่2จริงเท็จจริงเท็จ ทีนี้จะเห็นว่าสัญลักษณ์นี้เขาอ่านว่าสัญลักษณ์อะไรและใช่ไหม P และ Q นะ การเชื่อมด้วยและ ครูบอกนะครูจะไม่ให้นักเรียนต้องจำนะแต่จะให้ทำความเข้าใจบอกไว้ก่อนนะ ไอ้ตารางค่าความจริงเนี่ย นี่คือตารางค่าความจริงนะคือตัวเชื่อมแรกคือตัวเชื่อมและ นะครับให้ทำความเข้าใจแล้วเราจะจำได้ไปตลอดชีวิต ครูอ๊อฟเรียนเรื่องนี้ตั้งแต่ม.4 ตั้งแต่ม.4 นะ ประมาณปี4 4ไหนเนาะ45 45 46 47ประมาณปี45 46อ่ะ จนถึงวันนี้ครูอ๊อฟยังจำได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้หลักการ ถ้าเราจำอย่างเดียวจะบอกสมองบวมนะไม่ได้เรียนแค่คณิตศาสตร์วิชาเดียวใช่ไหม และไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์แค่บทเดียวใช่ไหม ถูกปะ เราเรียนหลายๆวิชานะถูกไหมแล้วเราจะจำทุกเรื่องที่อยู่ในเนื้อหาทั้งหมดไม่ใช่หรอกเราจะต้องมีหลักการนิดนึง นะครับยิ่งม.ปลายแล้วโหฟิสิกส์เคมีชีวะด้วยใช่ไหมนักเรียน ยิ่งถ้าใครไปสายวิทย์ นะวิทย์ จะมีพวกสายศิลป์ใช่ไหมศิลป์ภาษาพวกสายวิทย์อะไรพวกเนี้ย วิทย์คณิตอะไรเงี้ยโอ้โหฟิสิกส์เคมีชีวะเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ สนุกกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่ง memory ในการจดจำอันไหนที่ไม่จำเป็นต้องจำก็ไม่ต้องจำแต่ให้ทำความเข้าใจว่างั้นเถอะมาดู เชื่อมด้วยและ สังเกตเห็นอะไรไหม การเชื่อมด้วยและเนี่ยครูอ๊อฟวงกลมไว้วงกลมมันเดียว การเชื่อมด้วยและเนี่ยมันจะเป็นจริงเพียงแค่กรณีเดียวนะ ก็คือ จริงและจริงนะเห็นไหมเนี่ย จริงและจริงได้จริงนะครับ จริงและจริงได้จริง จริงและเท็จได้เท็จใช่ไหม เท็จและจริงได้เท็จเท็จและเท็จได้เท็จท่องแบบนี้แป๊บเดียวก็ลืม ถูกไหมแต่ครูอ๊อฟมีหลักการนิดหนึ่งตรงนี้ ข้อสังเกตดูข้อสังเกต การเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมและ เป็นจริงกรณีเดียวก็คือจริงและจริงใช่ไหมเห็นไหมนี่ จริงและจริง ถูกไหมนอกนั้นเป็นเท็จหมดเลย ดังนั้นถ้าครูอ๊อฟถามว่านักเรียนการเชื่อมประพจน์ได้และ จริงและจริงได้อะไรตอบเลยจริง แต่ถ้ามีเท็จโผล่มาเพียงแค่ตัวเดียวกลายเป็นเท็จทันที นี่คือ ข้อสังเกตของตัวเชื่อมและ ฟังอีกรอบนะการเชื่อมด้วยและเนี่ยจะเป็นจริงกรณีเดียวเลยนะก็คือเป็นจริงทั้งคู่ว่างั้นเถอะนะเป็นจริงและจริงอ่ะ แต่ถ้ามีเท็จแม้กระทั่งตัวเดียว โผล่ขึ้นมา กลายเป็นเท็จทันที โอเคไหมนี่ในกรณีที่เชื่อมด้วยและนะ T และ T นะครับ ครูถามหน่อยนะข้อนี้เข้าใจไหม เข้าใจไหมข้อนี้ ถามก่อนนะ สไลด์นี้ตัวเชื่อมแรกเนี่ยเข้าใจไหม ถ้าเข้าใจพิมพ์มาเข้าใจ แรกๆนักเรียนนะครูจะบอกนะครูสอนมาหลายรุ่นแล้วนะ ครูสอนมา10 ปีว่างั้นแต่เรื่องเนี้ย เพราะฉะนั้นทุกรุ่นแรกๆที่เรียนก็จะงงๆเอ๊ะมันยังไงวะสุดท้ายแล้วมันก็ เข้าใจนะเรื่องเนี้ย แต่ครูออฟบอกว่าครูออฟหลักการให้หลักการตรงนี้ไปเนี่ยเอาไปใช้นะ และไม่ต้องไปจำอะไรมากมาย นะครับ โอเค อ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าเปิดเทอมไปแล้วครูถามตอบให้ได้นะ เข้าใจไหมตอบไม่ได้นะ เนาะนักเรียนจริงและเท็จได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เลือกลักทำหน้าตาแล้วก็ตอบไม่ได้นะต้องตอบแบบชัดเจนนะจริงและจริงได้จริงครับจริงและเท็จได้เท็จครับอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนาะโอเคผ่านนะตัวเชื่อมแรกนะครับต่อไป ตัวเชื่อมแรกคือน้ำตาลใช่ไหมครูเล่นไปแล้วนะครับโอเค มุกหรือเปลือกหอยเอ่ย นะมุกหรือเปลือกหอยเอ่ย นะอ่ะทีนี้ เรามาดูตัวอย่างไม่แน่ใจว่าตัวหนังสือจะเล็กไปไหม นักเรียนจะเห็นกันหรือเปล่า หลีตาดูแล้วกันนะ <laughs> เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า นะไม่เห็นก็พยายามมองใกล้ๆ นะครับ ข้อนี้ครูออฟใจดีนะ นอกจากหน้าตาดีแล้วก็ใจดีด้วยนะครับ จะเห็นว่า ครูออฟให้ตารางค่าความจริงมา ตัวเชื่อมและนะ แล้วก็ให้ข้อสังเกตมานะอันนี้ครูพยายามให้นักเรียนได้เห็นบ่อยๆเห็นซ้ำๆนะครับจะได้จำได้เนาะ ข้อ1 3เท่ากับ6 3เท่ากับ6นี่มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จ3เท่ากับ6นี่มันเป็นเท็จแน่นอนใช่ไหม3จะเท่ากับ6ได้ไง จริงไหม และเห็นไหมเชื่อมด้วยและ นะครับเชื่อมด้วยและ3เป็นจำนวนคู่ นะครับ3เป็นจำนวนคู่3เป็นจำนวนคู่ไหม3ไม่เป็นจำนวนคู่มันเป็นเท็จทั้งคู่ อ้าวเท็จและเท็จได้อะไรข้อนี้ตอบครูสิ เท็จและเท็จได้อะไรเอ่ย เท็จและเท็จได้อะไรตอบครูอ๊อฟหน่อย เท็จและเท็จได้อะไร เท็จเท็จเท็จนะ แรกๆอาจจะต้องดูตารางนิดนึงอะ หรือถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยการเชื่อมด้วยและ เป็นจริงกรณีเดียวคือจริงและจริงนอกนั้นถ้ามีเท็จ เข้ามาแค่ตัวเดียวเนี่ยเป็นเท็จทันทีเลยนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จริงและเท็จโอ้ยเท็จและเท็จก็เลยกลายเป็น เท็จนะครับ ข้อนี้ก็เป็นเท็จ ต่อไปมาดูข้อ2 2น้อยกว่า5แต่3ไม่น้อยกว่าลบ5 2น้อยกว่า5นี่เป็นจริงหรือเป็นเท็จ2น้อยกว่า5เป็นจริงใช่ไหม3ไม่น้อยกว่าลบ5ก็เป็นจริงใช่ไหม นะครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ค่าความจริงที่ได้มาก็คืออะไร ก็คือจริง นะครับ ก็คือจริง นะเพราะมันเป็นจริงทั้งคู่ถูกไหม2น้อยกว่า5แต่3ไม่น้อยกว่าลบ5นะครับที่จริงแล้วเขาน่าจะใช้คำตัวเชื่อมว่าและเนาะ นะครับตรงนี้เนาะ ดังนั้นจะเห็นว่าถ้ามันเป็นจริงทั้งคู่เนี่ยนะ ค่าความจริงที่ออกมามันก็เป็นจริงใช่ไหม นะครับ ต่อไปข้อ3 4กับ1เนี่ยเป็นสมาชิกของ เซตของ1 2คำถามคือข้อนี้ มันไม่มีคำว่าและเนาะแต่มันสามารถแยกได้เป็น2ประโยคก็คืออะไร4เป็นสมาชิกของ1และก็1นี้เป็นสมาชิกของ2อันนี้คือเรื่องเซตใช่ไหม ถูกไหมเพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องนี้มันสามารถเชื่อมโยงกันได้นะระดับม.ปลายมันจะเป็นแบบนี้ แล้ววันดีคืนดีก็จะเอาเนื้อหาม.ต้นมาใช้เนี่ยคือเนื้อหาม.ปลาย นะครับคณิตศาสตร์เนี่ยวันดีคืนดีเอาเนื้อหาตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3 มาขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเราหรอกคุณรู้พวกเราเก่งอยู่แล้ว นะอันนี้คำถามคือ4เป็นสมาชิกของ1ไหม4ไม่เป็นสมาชิกของ1นะถูกไหมเพราะในนี้ไม่มีเลข4เลย1เนี่ยเป็นสมาชิกของ โทษที4เป็นสมาชิกของ1 2นะ โอเคไหม ไม่เป็นนะแล้วก็1นี่เป็นสมาชิกของเซต1 2ไหม ก็เป็นนะ แสดงว่าอันเนี้ย อันแรกเนี้ยมีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหม อันเนี้ยมีค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหม นะครับแสดงว่ามีเท็จตัวเดียวนะครับผลลัพธ์ที่ออกมามันก็เลยจะกลายเป็นเท็จเลยนะครับ สรุปคือการเชื่อมด้วยและเนี่ย ถ้ามีเท็จแค่ตัวเดียวก็คือจบเลยครับเป็นเท็จทันที จบทันทีครับเป็นเท็จทันทีเลย แค่นั้นเอง นะข้อ4 2และ5เป็นตัวประกอบของ30 จำได้ไหมเห็นไหมตัวประกอบนี่เรียนตอนป.6 วันดีคืนดีนึกอยากเอาเรื่องตัวประกอบมาสอนก็เอามา ทีนี้การแยกตัวประกอบของ30ครูต้องสอนพวกเราไหมเนี่ย ฮะ จำได้ไหมการแยกตัวประกอบ30ใช่ไหมเอาจำนวนเฉพาะหารใช่ไหมหารออกมาเรื่อยๆนะ5 6 30ใช่ไหม2 3เป็น6ใช่ไหม เพราะฉะนั้น5กับ2นี่เป็นตัวประกอบของ30ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจริงนะ ถูกไหมครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือตัวอย่างเกี่ยวกับการเชื่อมประพจน์ด้วยตัวเชื่อมและ นะครับแล้วก็เป็นการหาค่าความจริงเรียนในข้อนี้ ฟังแล้วพอจะเก็ตไหมข้อนี้ถ้าเข้าใจแล้วช่วยพิมพ์ว่าเข้าใจไหมครูออฟชื่นใจหน่อยสินะครับช่วยพิมพ์ชื่นไม่ใช่พิมพ์ชื่นใจช่วยพิมพ์ว่าเข้าใจมาให้ครูออฟหน่อยสิจะมาพิมพ์ชื่นใจทำไมล่ะ พิมพ์ว่าเข้าใจให้ครูออฟหน่อยสิ แต่ถ้าฟังแล้วยังมึนงง ก็กรุณาพิมพ์บอกว่าไม่เข้าใจครับครู นะครับพิมพ์บอกมาด้วยโอเค ครับเข้าใจนะเยี่ยมมาก ครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ถ้า ไม่เข้าใจก็ย้อนกลับมาดูอีกรอบแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับความรู้ใหม่ๆในทุกสัปดาห์ครับผม